สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายการทีเด็ดบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้เฮียอยากจะขอแนะนำ Mario Soccer เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬาสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากครั้งแรกรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามพัน บาท ส่วนลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ โดยฝากครั้งแรกของวันรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท และคืนยอดเสียให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกา โมซัมบิกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอเวอรี่โคสต์ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มของค่ำคืนนี้นั่นเอง โมซัมบิกนะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยเป็นการลงเล่นในศึกฟุตบอลโคซาฟาคัพนะครับ แล้วก็แพ้ให้กับเอสวาตินี ในช่วงจุดโทษนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ ในช่วงหลังๆ ทางไอวอรี่โคสต์นะครับ ผลงานล่าสุดเป็นเกมกระชับมิตร เสมอกับกาน่ามาศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อปี สองพันแปด นะครับ ย้อนไปถึง สิบสาม ปี ตอนนั้นเจอกันในบ้านของโมซัมบิกในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่แหละครับ แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้นะครับ ถ้าเราดูในส่วนของผู้เล่น ต้องยอมรับตามตรงว่า ทางผู้เล่นของโมซัมบิกเนี่ยไม่ค่อยรู้จักเลย หรือแม้กระทั่งว่า เล่นในสโมสรชื่อดังก็แทบจะไม่มีนะครับ หรืออาจจะมีแต่เฮียไม่รู้จักนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ทว่าทางไอวอรี่โคสต์เนี่ยผู้เล่นเนี่ยถือว่าชื่อชั้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีทั้งนิโคลัสเปเป้จากอาร์เซนอล อามัดเดียโลที่สังกัดอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วิลฟริดซาฮากองหน้าของคริสตัลพาเลซ เซบาสเตียนฮัลเลอร์ที่อยู่อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมก็โอ้โห ไล่เรียงรายชื่อนะครับ ที่ ผู้เล่นที่เล่นอยู่ในโซนยุโรปเนี่ยเยอะมากนะครับ ต้องยอมรับว่าผู้เล่นของทางไอวอรี่โคสต์เนี่ยดูดีกว่าเยอะมาก แต่พอมาเล่นรวมกันเนี่ยกลายเป็นว่ามัน ยิงคู่แข่งไม่ค่อยขาดนะครับ ใน แอฟริกาเนี่ยต้องยอมรับจริงๆ แต่ยังไงนะครับ การที่จะการันตีว่า ไอวอรี่โคสต์จะเฉือนเอาชนะหนึ่งเม็ดได้เนี่ยเฮียมองว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ไม่น่ายากจนเกินไป แต่การที่จะยิงขาดถึงสองลูกมองว่ายากนะครับ ดังนั้นคู่นี้มองว่าน่าจะได้ที่เฉือนๆนะครับ ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างไอวอรี่โคสต์นะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกฟุตบอลลาลิก้าสองของสเปนหรือว่าเซกุนดาดิวิชั่นเองนะครับกิโรนาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งกีคอนคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองของค่ำคืนนี้นะครับกิโรนาเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ สิบสาม ของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมด สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง นะครับผลงานล่าสุดเนี่ยคือการบุกไปแพ้ให้กับพรเฟอราดีน่าสองประตูต่อหนึ่งส่วนทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งกีคอนนะครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับสามของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมด สาม นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ยังไม่เคยแพ้ใครผลงานล่าสุดนะครับคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะมิรานเดสไป สอง ประตูต่อหนึ่งคู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับในบ้านของกิโรนาเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาเกมนั้นเป็นกิโรนานะครับที่เฉือนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและถ้าดูจากสถิติโดยรวมนะครับส่วนใหญ่บอกได้คำเดียวว่าบ้านใครบ้านมันนะครับและเกมนี้เป็นการเล่นในบ้านของกิโรนาถึงแม้ว่าเกมล่าสุดกิโรนาจะแพ้มานะครับอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยหวั่นไหวบ้างนะครับแต่เฮียยังมองว่าหน้าบ้านกิโรนามีดีพอที่จะไม่แพ้นะครับและลุ้นได้ถึงการเอาชนะสปอร์ติ้งกีคอนดังนั้นนะครับคู่นี้เฮียจึงขอเลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างกิโรนานะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปกันที่ ลีกสองของฮอลแลนด์เดนบอสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ็กเซลซิเออร์ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ของค่ำคืนนี้นะครับเดนบอสเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับเจ็ดของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมดสี่นัดชนะสองแพ้สองยิงได้ห้าเสียไปสี่นะครับทาง เอ็กเซลซิเออร์ ทีมเยือนตอนนี้รั้งอันดับห้านะครับลงเล่นไปทั้งหมดสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งยิงได้ห้าเสียไปสี่โอ้โหสถิติการยิงและเสียประตูเนี่ยถือว่าเท่ากันนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ทางเจ้าบ้านอย่างเดนบอสนะครับบุกไปแพ้ให้กับ เอฟ ซี ไอโฮเฟน หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทีมเยือนอย่าง เอ็กเซลซิเออร์ ผลงานล่าสุดคือการบุกไปเฉือนเอาชนะ อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมเยาวชนไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับเมื่อเดือนมกราโอ้โหตอนนั้นเนี่ยเจอกันในบ้านของ เอ็กเซลซิเออร์ แล้วยิงกันสะบั้นหันแหลกเลยนะครับยิงรวมกันถึงแปดลูกจบด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสี่และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนั่นก็คือห้าเกมหลังสุดนะครับมีการยิงทะลุห้าลูกเนี่ยถึงสี่เกมด้วยกันก็ถือว่าเป็นทีมที่เจอกันเมื่อไหร่เนี่ยยิงกันได้ถล่มทลายจริงๆ คู่นี้นะครับถ้าดูจากสถิติก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับนั่นคือห้าเกมหลังสุดยิงกันเยอะมากๆและถ้าดูจากภาพรวมจากแปดในสิบเกมมีการยิงทะลุ สองจุดห้า ลูกนั่นหมายถึงว่ายิงกันถึงสามลูกนั่นเองนะครับ ยิงกันเยอะจริงๆนะครับจากแปดในสิบเกมถือว่ามีสถิติในการทำประตูช่วยกันที่ดีพอสมควรและเดนบอส เสียคลีนชีตมาแล้ว ห้า เกมติด เอ็กเซลซิเออร์ ไม่แพ้มาแล้ว สี่ เกมติดในการเจอกัน ดังนั้นนะครับ ดูจากองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเลย มันทำให้เรามองว่าคู่นี้น่าจะยิงทะลุ สาม ลูกได้ ดังนั้นนะครับ คู่นี้เปิดราคามาที่ สองจุดเจ็ดห้า มองว่าน่าจะผ่านได้ ให้เลือกไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า นะครับ สูงต่ำคู่ที่สองในวันนี้นะครับ เราไปกันที่บอล ยู ยี่สิบเอ็ด ของโซนยุโรปกันบ้างนะครับ สเปน ยู ยี่สิบเอ็ด จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของรัสเซีย ยู ยี่สิบเอ็ด คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับ สเปน ยู ยี่สิบเอ็ด ผลงานล่าสุดคือการถล่มลิทัวเนียไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ส่วนรัสเซียนั้นผลงานล่าสุดคือการเสมอกับเซอร์เบีย ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และเป็นการเล่นเกมกระชับมิตรทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่า ช่วงนี้นะครับ สเปนเนี่ยขึ้นหม้อจริงๆนะครับ ทั้งศึกในส่วนของยูโร สองพันยี่สิบ ต่อเนื่องด้วยโอลิมปิกนะครับ และตอนนี้เนี่ยชุดเยาวชนของสเปนกำลังจะทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด รอบคัดเลือกนั่นเอง ก็ถือว่าเด็กสเปนชุดนี้น่ากลัวมากๆนะครับ แต่รัสเซียเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะมีความเหนียวแน่นมากพอสมควรทีมหนึ่งในยุโรปตั้งแต่ชุดเยาวชนจนถึงชุดใหญ่ เกมนี้นะครับ ถ้าให้เฮียดูเนี่ยไปดูสถิติในการเจอกันนะครับ เวลาสเปนเจอกันกับรัสเซียเนี่ย สามเกมล่าสุด ยิงไม่ทะลุ สอง ลูกถึง สอง เกมด้วยกันนะครับ มีเกมเดียวเท่านั้นที่ยิงทะลุ แล้วก็เป็นเกมกระชับมิตรด้วย ถ้าเป็นเกมอย่างเป็นทางการเรียกได้ว่ายิงกันไม่ค่อยขาด แล้วก็ยิงกันไม่เยอะด้วยนะครับ คู่นี้เนี่ยเปิดราคาสูงมาที่ สองจุดห้า ลูก แล้วถ้าดูจากองค์ประกอบโดยภาพรวมนะครับ เฮียยังมองว่าเกมนี้เนี่ยถามว่าสเปนเล่นดีไหม ดีนะครับ แต่มองว่าชนะไม่เยอะนะครับ น่าจะจบที่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้น ดังนั้นนะครับ คู่นี้เฮียจึงมองว่าสกอร์ต่ำราคา สองจุดห้า เนี่ยน่าจะเป็นไปตามที่เฮียคาดการไว้นะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้ สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอลเต็งสองคู่ในวันนี้ให้เลือกไปที่ไอเวอรี่โคสต์แล้วก็คิโรนาส่วนสูงต่ำในวันนี้นะครับให้เลือกที่คู่ของ เอ็กเซลซิเออร์ ด้วยสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า และสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยสกอร์ต่ำ สองจุดห้า นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ หากใครชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้ กดที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ